สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้เช้าวันจันทร์ที่ 22 เมษา อากาศดีพี่น้อง หลังจากฝนตกเมื่อวานเบิดมื้อเนาะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์ว่างหันฝนตกเบิดมื้อ อาทิตย์นี้ก็อากาศยังต่ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี่ -3 แต่ว่าบ่มีหิมะตก บัดนี้เช้านี้ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง ยายจ่อยก็เลยพามาออกมาเบิ่งทุ่งสีทอง ต้นรับออกดอกกันเด้อพี่น้องเด้อ เหลืองแล้วเป็นฝักแล้ว แต่ว่าตอนมันออกดอกงามๆ ยายจ่อยบ่ได้ออกมา คาฝน คาฝนพี่น้องจ๋า บัดนี้ฝนเซาตก แต่ว่าตอนบ่ายว่าสิมีฝน ยายจ่อยก็เลยออกมาก่อนยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่ ฝนตกค่ะ แต่ว่าอากาศดีมื้อเนี่ย นี่ ชมวิวทิวทัศน์พี่น้อง เหลืองอร่าม ตามท้องทุ่งค่ะ เนี่ย ท้องฟ้าดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าครึ้ม มีบางครึ้ม มีบางแจ่มใส อากาศดีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งทุ่งสีทองค่ะ <coughs> มาพี่น้องจ๋า มาเบิ่งป่ารับป่านี่ มาเบิ่งป่ารับพี่น้องเอ้ย ทุ่งรับ มีแต่งามๆ สวยๆ งามๆ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ท้องฟ้า ท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวยเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ป่ารับเหลืองอร่าม บ้านเฮาก็สิทุ่งทานตะวันเนาะ บ้านนี้ก็เป็นป่าคะน้าฝรั่ง ต้นคะน้าฝรั่ง สวยงามค่ะ สวยงาม ทุ่งบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องจ๋า นี่ ธรรมชาติล้วนๆ น่าดูน่าชมค่ะ นี่ ทางนี้ก็ข้าวบาเล่ สีเขียวแล้วก็สีเหลืองตัดกันพี่น้อง สวยงามค่ะ มื้อนี้อากาศดี ท้องฟ้า มึงพี่ท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย สวยงามบ่ ทางนี้เป็นป่าข้าวบาเล่ก็จะเป็นสีเขียว ตัดกับสีทองเหลืองอร่าม นี่ ทุ่งนาบ้านยายจอย บ้านอีสานฝรั่งแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ พามาเที่ยวมาชมเมืองค่ะ ผู้ใดชอบไลฟ์นี่ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายจอยในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมวิวสวยๆงามๆนำกันพี่น้อง ไร่นาบ้านเพิ่นเป็นคือบ้านเฮาบ่ มาเมืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่